เสียงว่าเนาะอติโทข้าเหมือนเรื่องไฟมายามหนาพลึกในพุทธออกมันปลาไม่ลงไม่เป็นกรรมเป็นกรรมไหนในการนำสีเมนะอยู่ในเกมนุสีสีแดงตังในที่ป่านเมืองข้ามเหปอกไงตาลอดนั่นมันถึงเลยน่ะมันดูเลยตาจามได้ตาขามไว้เนี่ยแหละบุญเจ้าว่าเขาไว้นะเต็มมือปานาร้องเขาเจ้าเพทปรมีมาย้อนเป็นพระนั่นมันง่ายๆรู้ช้างไม้เฮ็ดมามันจะวางเป็นติเมื่อในเมื่อผูกกำเดียวรู้การตั้งดีได้มันจะเฮ็ดเอาร้อยร้อยบุญจำเหมือนเจ้าปืนผูกพักน้อยได้มันได้ผูกหนังได้กินเอาผูกเจอ วันเนาะผูกหนังได้กินเอาผูกเจอการตั้งดีได้เฮ็ดเอาร้อยร้อยมันส่งไปได้ยาววันเก่าเขาว่าเนาะเออเฮ็ดกู้โฉนได้มันง่ายๆเฮ็ดหยับเต้ๆไล่เต้ๆไล่ก็ไล่ก็มันไล่จำเนาะไล่จำก็กำเนี่ยมันนานจำใช่ไหมนะเขาผูกพักน้อยอ่อนตัวหนึ่งในเรื่องลาตาที่ได้กินเขากันหดน้ำหดหนองมาน่ะมันออกใหญ่ยาวมาเป็นตุ้นตุ้นกะหาขาหาแค่มาเขากะมาปักบันมันจงได้ยักกินยอดตรงได้ฮอดกินมาเมื่อเราที่ได้กินว่าเขาจะว่ากะวงสิบันที่ได้กินเจอว่าเหตุการณ์หลีได้มันเหมือนเหตุการณ์ขี่ว่ะเพราะเหตุการณ์อาคู่สู่อรุณหลวงเหตุกรรมไม่ไปค่ายตีก็เผียวเขายาว เผียวเขายาวอาแปดนั่นตาขามันนั่นเจียวเผียวหนาเนี่ยแหละพระเป็นเจ้าสองเอ็ดดูเขาสารกาได้ดังเหือเต็มมีวดมีว่าพังได้เออจองไว้ปันไว้ศีลห้านั่นน่ะศีลห้านั่นพอมีศีลห้าเนี่ยมันตื่นกัดของอ่องยามเตี้ยวๆยกามโมฆะภาวะฆะวิโจฆะติโทฆะน้ำสีเมโกเวร้อยร้อยยาวพอมีศีลห้าแต่เขาก็มีบวชเรารู้ว่ามีบทก็ตัดได้กัดเย็นแชมฉันก็เก็ตกัดเย็นแชมฉันเตี้ยวๆเออปานาที่ปั่นสัตว์สังตายอาติงนะเออของคนหลายก็ห้ามลักกามีสุขให้เปิ้นฮักฮักได้ฮักไอ้ห้ามจวนจริงนี่ก็เออในดีนะรู้มุกสาวาตามามีไอ้มียาคนใจมียิงห้ามเปี้ยนเหรียญสุรามิริยาลองก็เราเขาแค่ลองเราเขาเปียงตามหมดตั้งเสียงห้ามกินสดนี่ก็เออตั้งกดนั่นมีเมียวยาวมันแคมขานา นี่แหละตาลวดนั้นเขาหลุดเฮสมถะภาวนาก้อยนี่เนาะเออก็เปิ้นไหนเนี่ยพระรองเขาจ้างมากลับมาก่อมเจอว่าวันเดียวปีเดียวเลยเพื่อเป็นพระก่อมเจอเนาะสี่สังเคเจ็ดสังเคเก้าสังเคไปสังแสนกัมพาแสนกัมพาต่อมาเป็นพระเป็นเจ้าได้ผู้สร้างเมตตาหอปันเฮาเสียตะกะเอาเลือนเอาปีมันว่าตาฉีชีพาปีในหอกะกวันกูเมืองกูเตือนกูเน่หอปอมือเผียวมือสางมือผีบุญยาวเนี่ยเออมันเจ้าเพศทับปรมีมาหอไว้กูจัดจัดหอไว้กูมือมือเออมืออันตุกข้าเนี่ยก็หอปันเฮามืออันเปียวนาก็หอเนี่ยเฮามืออันเฮ็ดแหลมดีนั่นก็มันเจ้าหอเนี่ยปันเฮาอ่าอันเฮ็ดแหลมดีนั่นก็มันเจ้าก็หอเนี่ยปันเฮายาวเฮาก็รอหลุเลยจ้อเบาเออหน้าตั้งอันมันเจ้าหอนั่นแต่เฮาอันมันเจ้าเฮ็ดปันดีเนี่ยก็เขาหลุดจ้อมันตั้งดีมันเจ้าดาว่าเขาได้เฮ็ดขี่จังได๋มาคำจำเป็นจังไดเนี่ยก็เขาหลู่เวอันนั้นก็ยาวเนาะยาเกได้หลู่เวอันดีไว้บ่เป็นตั้งดีที่เขาหลู่เวลาลาในได้พระเป็นเจ้าสั่งสอนสูงมาโอวัตตาเขาก็เปิดเสียงไหนยาว่าคำไหนคำไหนสติมาใครอลองเขาเขาป้อป่องเสียงเผิงมันอลองอันว่าไหน ก็ปือมันเจ้าชัดชัดถาสากาลุลากหวยวักเพจวนเออเตรียมจัดหนึ่งเรจัดหนึ่งปานหนึ่งเรปานหนึ่งหมังปอกอบตุกข้าหมังปอกอแก้หมังปอกอหลีหมังปอกอขีโลกาลงในมันเปี่ยมมันมันเมน่ะตุกข้าสร้างเลอนัตตามีรอนมีเกียนกูในโลกาหลงในเขาแก้กูจัดเขาเมียดกูป่าเนื้อเขาอันผ่านในพวกมันบาไลนะเพราะอาอากุศลตรานะเขาเฮ็ดเมียนตรานั้นมันเต็กปันเขาในก็สร้างผ่านกว่าเอาลองพระเป็นเจ้าก็ต้นนั่งเก่ายาวบางปอกก็เจ้าเจ้ามักไม่ดีเปลี่ยนก็ยังช้ำซาบางปอกก็เจ้าตุ๊กตาทับปอึบเขาอึบกือกว่าขึ้นเหนือก็เป็นหลากาขึ้นแต่ก็เป็นท่าสะป้อมจะมีที่พอใส่ก็มีเอาก็เปิ้นในเด้ติมาไข่ในสิ่งเตือเมืองคำเออหาเมื่อย่ำนั่นนะเมืองเออปะภาวะปีนว่านั่นณเมืองปะภาวะปีในวันก็เฮืองเมืองก็ดีเตี้ยเตี้ยมีสองก็ผมเมอยู่ด้วยกันกินด้วยกันเสียวแล้วไว้นั่นมาอันเป็นมีมันนั่นต้องได้จับต้องปลาตัวเอาเอออร้องพระเป็นเจ้าในก็เปิดลูกเมืองตุกสีตาไม้เอามือมันเจ้าติดลงมาก็ลาดปันนางผีเขาตั้งหมดตั้งสิ่งว่านางผีเขาต่างชื่อปิติมือของกลางคทางล้างยานอันได้เป็นเจ้าพลาปุกถาปิติมือทาปาลามีไปปีง่ายง่ายมันยาเขาก็ได้เลยหลงคุ้งกุนจานได้หลงกินหลงตานนี่ว่านางเขาเออนางเขาเออพอที่อยู่เมืองตุกสีตาแนมเปียวยาวชุดต้องเป็นพระเมื่อนามานั้นเปลี่ยนยาวดูแลเมื่อทับตาหน้าปารมีศีลาปารมีว่างขุนจานหลู่มือหลู่มือตันไม่ทับเพราะทับปารมีก่อนนางเขาปีมือหน้าเนี่ยว่ะก็ในอันเปลี่ยนเออมีมันนั่นอันเป็นมีเงาตามใจมันจะว่าปีมือก็น้องกวายอ้าปีไปก็น้องซาเมื่อเราปีมาน้องจอกไปขึ้นมากันในพดก็เปือว่าคนนรกก้าลงอย่างนั้นอันนั้นพอมีคนใจหลายๆมีมียิงก็เปลี่ยนเปลี่ยนรองขาพอปีปันขามือเตี้ยมันกบมันกูสูมืออยู่อังก็เหลียวก็เพชรปารมีได้ว่ามีกอยกุนจอยเออกู้สู่สู่เจ้าตาหน้าสู่เจ้าอามีคนเฮ็ดคนสั่งซ้อมเปียวตีดือคาว่าที่ว่าเอาลูกเอาเมียเอาก็เป็ดก็เอาก็เป็ดก็ปะไหนเต้บารมีสู่เจ้าแค่นั้นจี้ค่ะเออเอาคันในเต้ห่มหามสามสาวกันมาหลายกำผาวค่ะรู้เปียวสามีอีนางไว้ตั้งหลังอยู่ทางไว้เมืองตุกสีโตได้เต้ปีมีดูเจอขันน้องเออขันน้องเดินลงทับปรมีจอมเจ้าเออเขาพอเปลี่ยนกติเสียใจในสุขามังกลากะวันตามเมื่อนาจันแล้วก็ตั้งปีเดตั้งน้องไปได้กอดข้องข้อกันอุสีสีนั่นเขาขาดสุดต้องมุมมองเจ้าในปีเขานี่ป่านก็คำใครแก่นเมืองก้นก็รู้ค่ะก็ใครซ้อมเจ้าก็เออในเออกันในพวกนั้นก็ในแดมีมันก็ลงมาจอมันเจ้ามันเจ้าก็ลงมาไม่เนาะเออมาเตะห่างเตะตัวในเมืองปะภาวะปียกำในเออมาเตะตีก้นนั้น เขาได้เขาต้อเต้พอกินเออน้ำต้อเต้พอสดเนาะเออขาในเต้มีหน้าก้อมบะผาหน้าก้อมบางก็เป็นตุ๊กตาก็ตุ๊กตาเต้ เออกูน้องได้เป็นตุ๊กตาร้อนๆอ่ะมันใจหือเนาะพอหาเรียกจะชบใส่ใส่ได้มันจะได้ตุ๊กตานั่นน่ะเพราะมันกัดหนาในก็มันหรือไว้เพราะมันกัดกาดเพราะมันกัดหนาในก็กินตาเดียวไอ้เชียงหาแทงนั่นก็อ่ะเออเพราะมันกัดหนาในก็กินหากินวินได้เพราะกลมปีมาเนาะเพราะมันกัดก็เพราะมันกัดก็เออใจหือเออหากินตาแล้วเอาเย้าตานั่นกินมือไหนก็ล้างมือไหนกินมือคำก็ล้างมือคำพอกินมาพวกเจ๊จ้าหากูหาจุกเถียงเยอะมันมันดอกว่าห้องว่าตุ๊กตามันกัดลายตาก็มันได้กินลายตามีสองก็ผมมีในเออเขามีนะเย่ปกติมีนะเปียดกันไว้เออขาได้แต้มหาผ่านแต้มผ่านเข้าสารแต้มย้อมบอกให้คอมือเก่าเมื่อไรเออเมื่อไรก็ย่อเอออยู่ด้วยกินด้วยกันกินด้วยกันเป็นผู้ดีไม่ล้างกันอ่ำป้องอ่ำท่ามีหมาหน้าต้อซ้ำว่าหางกันเนาะขาผมไม่ได้หมอเจนจ้าเมืองเลี้ยงมาอ่อนกันกากก็ไผ่ก็ตั้งจะว่าลูกกาจ้อมกันลูหันกันจ้อมเทียงไห้เถียงนาลูหันกันจ้อมนาให้ตาโชนเตี้ยมมีละลาขาผมไม่ได้ผู้ใดมากอกไม่ได้มากำมาจุกกันก็นำเก่าถอกเนื้อเปลี่ยนคางเซ่ไหนว่ามีข้อมือความกวาดนั่งละก็ไม่กังเลยก็ใครดุก็ลุกใครดุก็มีที่ขาผมมีก็ไอ้อาขาในเกี่ยวนะเกี่ยวนะตุ๊กตาสองก็ผมไม่ได้แคมแขนากำได้เออเคยกานายผลมาหน่ะในก็ว่าไรเด็ดไม่หนาห้ามกาโซนในก็ว่าไรเออขาผมไม่ได้มันเป็นก้นจั่ว ก้นจดเตี้ยก้นเกี่ยวว่าเนาะก้นอาถางเมียนเตี้ยกำได้เออเราด้วยพ่อมีให้มีนาได้ผลมานำความอะไรรู้เด็ดไม่นำกามเปลี่ยนรู้ขาผมไม่ได้นอนเย็นอย่างนะว่าผลมาได้ห้ามกว่าในก็ย่อนะขาได้เกี่ยวนะกูบูหาหายกูไกลหารวดในกำไรไว้เมียว เกียนะกำในตีว่าคู่ก็เปิ้นเลยหนึ่งผืนเดียวไว้รู้ขาในหนึ่งตะลายผืนรู้ขาในหนึ่งตะลายผืนรู้มาเย็บกุบกันอ่ะก็เลยยกจอกอินก็เลยยกเย็บอินก็เลยยกเย็บอินเออเพียนน้ำว่ามาคู่ผมว่ามีตะลายผืนมากุบกันนะหนึ่งผืนเดียวได้มีเฮาเจ็ดแปดผืนนะขาเนี่ยเออเกียนะอันเปิ้นมีได้เปิ้นหนึ่งผืนเดียวไว้น่ะเนาะหันสอบเนี่ยก็สอบไว้หันของเนี่ยก็ของไว้ขาได้ป้องป่องมาเนี่ยเอาดำกุบป้อมป้องป่องดำก็อันแดงกุบเห็นในกว่าที่เลยสะโพกกุบกับผมว่าอะไรหนึ่งหลายผืนไว้เออขาผมมีได้เห็นไหนอ่ะ กำไหน <coughs> มีมันมาเนาะรู้ว่ามีมานมาวางผัวว่าชัวชูนี่ว่าอย่างนี้นะ เออเฮือนเขาก็จะได้สิบเทียงยาวชูใครเออสิบเอียงมันอ่ะสิบเออสิบเปียมันเออสิบเปียแทงผักมันเออขากผางออกเออชูก็ เออพอได้มาอยู่ไรฮะล่ะเออเฮือนอะไรสิบแทงได้ที่เออสิบปีแทงผักขากผางออกได้สวมตีเก่าก็เลยมาอยู่อ่ะเออพี่น้องตั้งนั้นที่มาว่าสุขใครโห เขาปันดิงมานะ ปันมานะเขาวนอะไรเออนะวนอะไรกันล่ะเออพี่น้องตั้งหลายที่มาตั้งนั้นเออพี่น้องตั้งนั้นวนที่มาว่านะ อ่ะพี่น้องเขาก็มีตั้งนั้นเอตุงตีลูกเมืองหลายวนมาสุว่าเออจากว่านะลูกเมืองนะวนมาเออสุก็อ่ามันมีสุเออพี่น้องตั้งนั้นที่มาอยู่ในเขาได้มันมีเผา ก็เลยก็ห้ามหันพี่น้องเขากว่าอยู่เมืองนั้นไอ้ปอกในตัวเขาได้เอออ๋อ คนในต้องเลยก็ความหู้เขานะเนี่ยว่าเออช่วงรัดไก่มาจำรัดเอาน้ำมันก็แด่ที่มันมาได้เกามาเนี่ยในโกเลี้ยวก็หนอในพี่น้องตั้งหน้าพี่น้องตั้งหน้าอยู่ลุงอยู่ไกลนะนะเนาะเนาะเออไกลนะอยู่ตั้งหน้าปุ่มก็ได้ยังนาเนี่ยว่าเออจับเพียงละจับพอหักกันในที่หืนกันได้ก็ยังกลางก่อนเออสุขไขเออพวกคนจังกันก็หืนกลางเป็นเกียบเออพวกคนหักกันได้หืนเกียบเป็นหืนเกียบเป็นกลางเออสุขไขเออเออสุมบนด้วยล่ะเออพักก่อนสองสามแผ่นไอ้ก็เออพักก็ก่อนเสือผืนเดียวในก็พวนมีก็หักกันเปียงกันดอกแก้ก็หือมีมาลูกก้องก็ช่วยเนื้อกลางห้าในแก้นะแก้นะมันได้สิบคักมันได้เมฆคักเฮือนสังสุขไขเออนี่ว่าเออเอาสูว่าเออเพราะนั้นก็ป้อปอมไข่เฮ็ดก็ไอ้เหี้ยวเนี่ยเออเฮือนกลางลางเนี่ยเออไม่เฮ็ดละเออจู้เฮือนหาในก้อยอะนี่แหละครับนายโยลูกมันก็อย่ามานะปุ่มมันที่ๆก็เปียงมากูวันตันมากูมืออย่าอย่าจ้องเรือเรือเปียงเปลี่ยนรับมวนมาที่ที่กำได้ก้นซ่อนก้นนายก็ป้ากะป้าไปป้าป้าไปเออกะไก่ก็ป้ากะจำก็ป้ากะตั้งจานก็ป้าปุ่มกองกะตั้งของก็ป้าปุ่มมันใจเออกำเกิดเยี่ยวรู้เนาะปุ่มใหญ่มาใหญ่มาใหญ่มาไหนหือนั่นนั่นผมคำถามอ่ะนักไอ้สุปางอ่ะนักเอาที่หือล่ะเก็บไว้กะไรเออจังไม่กันเลยก็ชูชูป้ากากาดกาป้อยหม้อกาก้อยป้าด่วนนะปุ่มนี่ว่าสุดที่มันมีในต้องห้องดีล่ะสมป้าในต้องหือปืนป้ายเนี่ยก้อยอ่ะเออป้าก็ก้อยก็เยอะสมัยเปืนนะไม้ไม้ไม้ไอ้เผาเนาะต้องเคมีเขาก้อยมันจะมันนี่ว่าเขาตั้งจานมันมันอะไรก็เออก็เยอะเลยพอชิบเดินมาเกิดเตี้ยน่ะพอเกิดเตี้ยมาเป็นก้นใจอ่อนห่างหลีแก้ห่างหลีแก้เนาะเออกำได้ก็เปือว่าขาผมเมียได้มีศีลกรรมฐานว่าจัดนั่นเนาะจารันขามาเป็นก้นได้สมาผ่านมากอดได้ได้ขามีศีลก็ศีลได้ตั้งปานาติปาตินากาเมสุมุกสะโสลาได้ผู้ก็มีผู้ก็แก้งดีมีก็แก้งเมียดเออก็ปาเฮียได้ขาซ้ำผ่านหลักขาไม่มีศีลนั่นนั่นอยู่สมัยในเทียงจัดก่อนจัดก่อนเนาะจัดก่อนขานั้นซ้ำเป็นขี้ลักว่ะจัดก่อนขานั้นคือว่าเป็นก้นจัดในขาซ้ำต้องจัดกันนะทุกเอออูเมเขาซ้ำเจ้ากันทำยากันขึ้นก็รู้โอ้คนในโลกาหลงแน่ขวางเลยเนาะผู้เดเมเออมันกึกกึบกับจับกันมาเนาะจัดก่อนขานั่นมีสีนังลาลาขี้ลักจักขุดนะตัดไรหังก็เอานั่นวะเขาได้ชวนเพื่อนกาก็ตัดเอาหมักมันหมักมอมหัวเออตัดเอาหมักมงหมักล้างก็หัวป่าเฮือนปืนตัดเอานิ่งเอายามีปากหน้าขาวโกเมียวอ่ะพอคือเฮือนเผยก็ปืนว่าตุ้ยดีๆตุ้ยดีๆตุ้ยตีนตุ้ยมือดีๆตุ้ยดีๆตุ้ยดีๆเนี่ยเอาจัดก่อนขาในคิดลักเต้เออลักหังกอหมอย่าน่ะลักผ้าเปิ้นเมื่อไรกันเหวตุรู้เออพอลักซาเปิ้นเมื่อเสมอย่าปากนี่เมื่อถักโกนเปียเหวะพอลักงองเปิ้นเมื่อปยองเขียวเหวะเออหมอน่ะหมอเจ๊หมอจอดหมอขอดหมอแขดน่ะขาในเตี้ยเดี๋ยวว่าขามาผ่านจัดได้ก้อยกาคำขึ้นมาได้การขึ้นสีด้าขามันหนากันได้สีด้าขาเนี่ยปันรูปปันเดียวเป็นก้นชีก้นโยเตี้ยอำเหลือมีหยิบขี้วัวผูนางเมปันในตองไกกว่าเตี้ยเออเออเนี่ยนายนายจะไล่ช่วยหยิบวัวปืนไหนป้อมเมปัน กวางม้วนขึ้นอื่นเลยนะในบัวปืนเหลียวเออเนี่ยนะเมียเมียก็ผูก็เมียป่านนี้เออตรงมาโก้ในป้องอะไรอยู่ได้หยิบขี้วัวได้เมียป่านก่อนเออแก่เตะกำไหนเนาะเออมีลูกมากกำนั่นสร้างต่างซื้อซื้อหือยาวกำนั่นต่างชื่อว่าเออในศีลกัตถะนี่วะ เออต่างชื่อว่าศีลกัตถะนี่วะกัตนะ กัตตะศีลกัตตะนี่วะเนาะศีลกัตตะเนี่ยใหญ่มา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  เออคำไหน <coughs> ใหญ่มาอ่ะ ไว้ไหนรู้ก่อนเนาะไอ้ศีลกัตตะเนี่ยใหญ่เยอะไว้ไหนรู้ก่อนซ้ำขึ้นมาไข่แทงเมืองหลับมาวัดตีกำไร อ่อนกันจำต้องยามพองเนปันลอยลอยปังไฟตลาเจ้าหอมาสักเส อันเจ้าเตมาเจเป็นลูกอานาตุกัตตายาวชีวาศีลกัตตาห้องปากลาดหวยเพเมืองฮือฮือมือเสือตอนกำไรขึ้นมาไข่แทงลำมาวัตีปืนเสกลางฐานเอกอนเกินเนปันสะเทแก่นมีเงินคือคากเนี่ยมือมือไกนั่นเป็นเมืองปภวะปีหน้าอันอาศีลกัตตาเกิดนั่นกำไรฉันเป็นเมืองละลาในเมืองละมาวัตีเนี่ยว่าก็ไม่ในเมืองละมาวัตีในวันก็เฮืองเมืองก็แก้คนกล้าเขาได้เก่ามาโขมมามาถังตั้งหลังบ่ลืมมือเจ้าฮือเขาได้อ่อนกันมาเก่ามามามาได้โอ้กระพองได้เป็นสามเออได้เป็นสามสามห้องเข้าอ่ะเออกระพองมาอยู่พ่อเท่าขึ้นมือบางชื่อมาอยู่พ่อตายว่ะโอ้คนได้นำหลายเตี้ยในเมืองละมาวัดตีนั่นเนาะเห็นอะไรสามีสะเทียนหนึ่งว่ากำไร เออสามีสะเทียนหนึ่งสะเทขาสองก็ผมไม่ได้ก็มักดีดีเปลี่ยนกันเย็นแค้มชาอุกสาพันตาเข้าเสียงเงินคำก้ำคือก้ำเปลี่ยนเขาเออมีเหมือนเรื่องคำว่านั่นน่ะสะเทสองก็ผมไม่ได้ก็ลี นาวะไม่ลีน่ะยอ คือช่างพออันเรียนนั้นนำในมีอยู่ห้าเหียงกันวะ คิงสะเทก็ในนะ โมควายสร้างมาแต่ก้าจอมเหนือไหลเนี่ยมีอยู่เบี้ยวเลยห้าเหียงตัว เอา ผงก็มีเมียงก็มากเต้เนาะจ้าเต้บ่ลองมักลองมีได้ความใครตันสะเทเนี่ยเนาะมากสะพอแผว ผาปุ่นมากว่าแผวหัวพี่ไผ่ปุ่น มากว่าแผวน้ำแผวน้ำน้ำน้ำดินปุ่นเต้เออครับผมเนี่ยมักไม่ดีเปลี่ยนหนาเนี่ยวะเนาะกำไร ย่อก็ไม่มักกันแผวผาปุ่นมักอย่างละมักผ้าวะ เออผ้าในนี้หลายๆมักก็ว่ามักเที่ยมักแผวพี่ไผ่มักมักเล็กจี้วะ คนมาไปเหววิทวิทอะไรก็ว่าเด็กจี้มักเงาวะ เออก็ได้มักว่าเผียวเขียมบนอ่ะมักน้ำน้ำน้ำดีนะมักตั้งกินมักโหโหโหย่างมักเต็มโถกินโหมักเต็มโหมันโหปื้อโหสังอะไรมักมักมั่วคิวสัตว์ในมักไม่ดีปีน่ะรู้ก็เห็นแชมชาเตียว คำไหนไว้นั่นมานายสัตว์ในจับจ้องป้าตรงเขาเฮ อโลไอ้ เกิดดอกไม้เอาหน่ะเพราะชิบเลือนเกิดดอกไม้ก็ได้เป็นคนใจอ่ะ เป็นคนใจในไอ้แก้วเองก็เออเจียวใหญ่เจียวสูงมากกำไรเออมือเรียกว่าใจอ่อนใจอ่อนในไอเลียงอ่อนไอเลียงอ่อนเยอะมากก็ว่าไอใจอ่อนไอใจอ่อนเยอะมาเยอะมาก้อยกะลูกเขานายลูกเขานาย มันซ้ำเหมือนเจอเนาะล้วนก็ในมันซ้ำเหมือนเจอลูกใจเขาได้เหมือนเจอเฮียเรียกเหมือนเจอละไหนได้เออซ้ำใครว่าหยับหรือความไว้เขาเอออำใครอำปันกินซ้ำใครกินอำปันกะซ้ำใครกะ บ่มีลามจังละป้อมจังป้อลูกก็เดี๋ยวรู้เนาะยอกามันมันเอาอย่ามาอย่ามาอย่ามา นายสถิสมานเทียงอ่ะไหม ประมาณมาเกิดมาเป็นลูกยิงอ่อนเออในเทวาหาหังหังดีนะฉีกขาตอนช่วงนะ ลูกนายสถิก็ในในนางในต้องอุ้มเมียต้องจางต่างชื่อปว่านางเสียงหนอจ้อยในวันนี้ นางเสียงหนอจ้อยในเออดาวยุ่มไว้คำเดียวเออ ย่อ ลูกใจมันนั่นอันเป็นปียนางเสียงหนอจ้อยใน ว่ามไล่ใส่มือพอจะขึ้นซ้ำลงพอจะลงซ้ำขึ้น พอจะกัดทั้งห้องกับปองทั้งจานพอจะทั้งตัวกับมุกทั้งออก อาลู กินตีกินข้าวเมื่อไรก็อุเมียบ่ได้เฮ็ดปูก้างเอาสิวะ ที่ว่าอุเมียเฮ็ดปูก้างให้กินข้าวไหนข้อหานั่นน่ะ เออข้อหาว่าไอ้ใจเออไอ้แสงเออไอ้คำเออไหนใครคือก็มันเหิมใครคือก็ยินสีจี้ไปแล้ววะ พวกเมียจังว่าเออเอ๊ะก็น่ะอย่ากองอย่ามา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  พวกเมียมาเฉยชื่อมันว่าอย่างหลาไหนลัดไรนี่วะ ชื่อมันเนี่ยลัดอำไรนี่วะ ใจมันไรเอาน่ะมันลัดไรล่ะใจเฮียก็มันตื่นเฮียละเพราะมันใครเฮ็ดกองเฮ็ดใครเฮ็ดมันเฮ็ดละลัดไหลนี่วะชื่อมันไหน ว่าลัดไหลในหูคำเดียวอะ ว่าลัดไหลเฮ้อในคำเดียวอะเออ อ่า แต่ว่าก็ไม่ลัดไหลได้ใหญ่มากาสูงมาเตี้ยนางเสียงหนอจ้อยก็ใหญ่มาจอมปีไอ้มันใหญ่มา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  อาโล อาชักลัดไหลได้ไหลเมา สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก ใหญ่มาสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าหยิบเข้าจำเช้าอ่ะได้ ป้องกว่าเนื้อวันเนื้อหน้ากว่ากันเลยไกยะพอกามาว่าไหนได้อูเมียได้หยองเงินติ๊กติ๊กอ่ะ กาเต้าเมียเปิ้นกาเต้าลูกเปิ้นกากั้นอันในกากั้นอันนากาจึกกินยากาจึกกินเหล้า เปิ้นมาย้อนเผียวเฮือนเผียวเฮือนนี่เตี้ย ไอ้นี่เตี้ยรัดได้เอาลูก แค่น่ะ เออป้องกาป้องกามาในป้องมากำในเปิ้นลำลงมากำเดี๋ยวไอ้นี่เมื่อกดคนนั่นไอ้นี่เมื่อนี่ก็ในกันอีนั่นกันแน่เออใจเออเหมือนกันนั่นเหมือนกันได้ฮะเออเนี่ยเช็ดที่ก็ปานติดปานที่เออใช่เออเมื่อปีให้หม้อ ของมันในรัดป้อมไรเดี๋ยวหม้อรัดป้อมไรใน อ่าจำเอาเป็นชัดเทน้องหม้อดอกเข่งสิงมันเยี่ยมเจ้า สุดเขาใครกว่าเขาใครเขาใครตื้นเขาใครจัดว่าเขาใครวักเขาใครลากเขาเยอะ ดอกเข่งเป็นสิ่งเป็นเยี่ยวก็เออสิ่งที่สิ่งนะใจมันจางไว้ลอยลอยมันจางไว้อิดอิดเมื่อว่าเมื่อก็เฮ็ดพี่ได้เปิ้นเปียวรู้เปียวเปียวพวกเขาเปียวเขาป้อเห็นไหมเนี่ยอ้าวว่าหยาบเตี้ยไอ้นี่เนาะ ลองดูลองตาในปอเมียงใกล้ดูเกี้ยมันดู เจอกะสงสารมันกะ ปเฮ็ดปอยลามมันเก็บ เออบอกปอกปอเมียเฮ็ดปอยลามในเด้อชัด สัทธาจากก้าวะสิงของสิงมองปองมองยองยองเปิ้นที่กะเกี่ยวมาน้องปองกะเฮ็ดนะกันดีอยู่ทั้งทั้งกูมือกูมือเนาะพ่อเมียป้อมสร้างว่าหือที่เอานั่นน่ะไอ้ลัดไล่มันได้ เฮ็ดนั่นยาวถือมาตาปอกหนึ่งกำได้ <coughs> ถือ